บทที่เจ็ดสิบหก ครั้นเห็นน้องน้องสาวยิ้มรับฟังโดยไม่พูดอะไร มารีนาจึงพูดต่อไปว่า เรื่องไรอัน ความจริงฮันนี่คบเผื่อๆเอาไว้ก็ไม่เสียหายอะไร อย่างน้อยก็เป็นการแสดงให้คุณแสนสวงรู้ว่า ผู้หญิงอย่างฮันนี่ยังมีผู้ชายให้ความสนใจอีกมากมาย ไม่ต้องไปคิดมาก กลัวว่าเขาจะเข้าใจผิดหรอก ในเมื่อไปไหนก็มีพี่ไปด้วยทั้งคน ไม่ใช่ฮันนี่ไปกับไรอันตามลำพังเมื่อไหร่ ฮันนี่รู้ งั้นคืนนี้ออกไปเที่ยวกันไหม พี่นัดกับโจนาธานไว้แล้ว ทุ่มตรงเขาจะมารับ ไรอันจะมาด้วย ขอให้พี่อ้อนวอนฮันนี่ แต่ อย่ามีแต่เลยนะ พี่ไปด้วยทั้งคนจะแปลกอะไรนะ อย่าไปฟังแม่พูดมากนักเลย จนบอกแล้วว่าเรื่องหนี้สินพี่จะพูดกับโจนาธานเอง มัวรอคุณแสนสวง พอดีบ้านถูกเขายึด พูดถึงแสนสวง เสียงเยาะทำให้น้องสาวหน้าตึง ในเมื่อถึงอย่างไร แสนสวงก็ได้ชื่อว่าเป็นคนรักของเธอ เรื่องเงิน ฮันนี่ไม่เคยพูดอะไรกับสวง เพราะเรายังเป็นเพียงคนรักกัน ฮันนี่ไม่อยากให้เขามาดูถูก และคิดว่าเราคบกับเขาเพื่อหวังเงิน ชี้แจงเสียงเย็นชา มารีนารู้ว่าน้องสาวไม่พอใจ จึงรีบแก้ว่า พี่รู้ ผู้ชายไทยน่ะคิดมากทุกเรื่อง ไม่เหมือนฝรั่ง พี่ถึงคิดว่าหากยังไง พี่จะแต่งงานกับฝรั่งดีกว่า พี่รีน่าไม่ต้องบอกหรอกค่ะ ฮันนี่รู้ว่าคราวนี้พี่ลีน่าคงไม่ยอมให้คุณโจนาธานหลุดมือไปอย่างรายอื่น รายอื่น เท่าที่พี่ปล่อยไปก็เพราะเห็นแล้วไม่ได้เรื่อง ส่วนมากฐานะธรรมดา ไอ้ที่พอจะมีเงินหน่อยก็ขี้ตืด คบให้เสียเวลา เปลืองตัวเปล่าๆ เชิดหน้าบอกน้องสาว ทั้งยังพูดอย่างภูมิใจในโจนาธาน ตั้งแต่มีแฟนมาก็หลายคนแล้ว ยังไม่เคยพบใครใจสปอร์ตอย่างโจนาธาน ไหนจะให้เงินใช้ ไปไหนอยากได้อะไรก็ซื้อให้ รู้ไหม ไรอันก็ไม่ต่างไปจากโจนาธานหรอก เขาอยากซื้ออะไรให้ฮันนี่ แต่กลัวว่าฮันนี่จะปฏิเสธ และหาว่าเขาดูถูก เนื่องจากตั้งแต่ครั้ง เนื่องจากตั้งแต่รักใคร่ชอบพอกับแสนสวง มาลาตีเคยได้รับของขวัญมีค่าจากเขาหลายอย่าง ในวันเกิด ในวันคล้ายวันเกิด วันขึ้นปีใหม่ วันวาเลนไทน์ หรือแม้แต่วันครบรอบปีที่ได้รู้จักกัน ดังนั้นเธอจึงถามพี่สาวว่า จะซื้อให้ในวาระอะไรล่ะคะ จู่ๆมาซื้อให้กัน มันไม่เหมาะ งั้นแกล้งบอกว่าเป็นวันเกิดของฮันนี่ดีไหม แต่คงต้องถัดไปอีกสักเดือนหรือเดือนกว่า พี่จะช่วยเกริ่นให้ นี่พี่ก็บอกโจนาธานว่าเมื่อวานเป็นวันเกิดของพี่เลยได้นี่มา ชูสร้อยข้อมือทองคำ ลวดลายงดงาม ที่มีหัวใจทองคำฝังเพชร ห้อยอยู่ อวดน้องสาว พี่รีน่านี่น่าดูเชียว กล่าวชมพี่สาว พร้อมกับจับมือพินิจดูสร้อยที่สวมอยู่ สวยดีนี่ ราคาคงหลายตังค์เหมือนกัน แต่หัวใจเพชรฝอยไปหน่อย ว่าแต่เขาไม่สงสัยหรือที่วันเกิดของพี่รีน่าไม่เห็นจัดอะไร พี่ก็บอกว่าเพียงแต่ใส่บาตรตอนเช้า ไม่ได้จัดอะไร ฮันนี่เองก็ไม่ค่อยสบาย ในเมื่อฮันนี่ไม่ได้ไปด้วย พี่ก็เลยต้องโกหกว่าฮันนี่ไม่ค่อยสบาย ขณะที่พูดนี้อดนึกเคืองน้องสาวไม่ได้ ที่ถึงแม้จะพูดชมของขวัญที่เธอได้รับจากโจนาธาน แต่ก็ดูเหมือนจะข่มอยู่ในทีว่าเทียบไม่ได้กับของแสนสวงที่ให้ตน พอรับอาสาไรอันมารวมทั้งโจนาธานขอร้องด้วย แม้จะเคืองจากมา แม้จะเคืองมารีนาก็ไม่ได้แสดงอะไรออกมา เพราะนอกจากจะทวงถามยิ้มยิ้ม เรื่องคืนนี้ว่ายังไง ไปนะ พี่จะได้โทรไปบอกให้ไรอันดีใจ ฮันนี่อยากอยู่บ้านมากกว่าออกไปไหน กลับมาดึกๆ ตื่นขึ้นมาหน้าตาดูโทรมๆ ไม่แจ่มใส มาลาตีบ่ายเบี่ยง ทำให้พี่สาวอ้อนวอน ความจริงนิสัยของเธอก็ชอบเฮฮา สนุกสนานอยู่แล้ว และพึงพอใจที่จะมีผู้ชายมาคอยเอาอกเอาใจ พี่ไม่เห็นจะโทรมอะไรเลย ฮันนี่คิดไปเองกระมัง ถ้าหน้าตาไม่สดใส ก็ตื่นให้มันสายๆสิ แม่ไม่ว่าอะไรอยู่แล้ว สำหรับลูกสาวคนโปรด พี่สาวจัดแจงแนะนำ ใครบอกแม่ไม่ว่า แม่ไม่ชอบให้ฮันนี่ออกไปไหนกับไรอัน เพราะกลัวคุณแสนสวงของแม่จะรู้เข้า บอกพี่สาวเสียงปนหัวเราะ อย่างขบขันมารดาว่า โอแสนสวงตั้งแต่ยังไม่มาเป็นเขย เฮ้อ น่าสงสารไรอัน ห่วงนักหนาว่าคืนนี้จะได้พบฮันนี่ พี่ลีน่าพูดแบบนี้ ฮันนี่ยิ่งไม่กล้าไป พูดยิ้มยิ้ม ทำไม มารีนารีบถาม ก็เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าฮันนี่สงสารไรอันไปด้วยนะสิ พอได้ยินน้องสาวพูดเช่นนี้ มารีนาก็มีความหวัง แอบค่อนน้องสาวอยู่ในใจ ที่แท้ก็อยากออกไปสนุกเหมือนกัน แต่ทำเป็นเล่นตัวให้อ้อนวอน ดัดจริตมากอย่างนี้เอง อีกหน่อย คุณแสนสวงเขาก็เบื่อ หรือว่าตอนนี้อาจเบื่อแล้วก็ได้ ส่วนปากก็พูดสรุป ตกลงฮันนี่ไปด้วยกันนะ แค่สงสารจะเป็นอะไรไป ไม่ได้รักสักหน่อย ก็ได้ จะไปเป็นเพื่อนพี่รีน่าหรอก ปล่อยไปตามลำพังเดี๋ยวจะไปอ่อนใจอ่อนกับนายโจนาธานเข้า มาราตีเยาพี่สาว มารีนาหน้าแดง บ้า ขืนใจอ่อนง่ายๆก็หมดราคาสิยะ ในเมื่อเพิ่งรู้จักกันได้ไม่เท่าไหร่ ว่าแต่ฮันนี่เถิด ใจอ่อนไปกับคุณสวงเขาแล้วหรือยังล่ะ พี่สาวย้อนเยาบ้าง ยัง ฮันนี่กลัวจะหมดราคาเหมือนกัน เพราะเตรียมโก่งไว้สูงซะด้วย เชิดหน้าตอบ ซึ่งความจริงแล้วแสนสวงไม่เคยล่วงเกินอะไรเธอมากกว่า ทั้งๆที่เธออยากให้เขาทำเพื่อจะได้ผูกมัดเขาให้แน่น ความเปลี่ยนแปลงของอากาศทำให้ปัญญาเป็นหวัด ปวดหัวตัวร้อน ทำท่าเหมือนจะเป็นไข้ นางปริมกับนางปรางจึงไล่ให้ไปพักผ่อน ไม่ต้องมาช่วยอะไร ซึ่งเธอก็ได้ปฏิบัติตามอย่างว่าง่าย เพราะรู้สึกไม่ค่อยสบายนั่นเอง ปัญญาขึ้นไปพักผ่อนไม่ถึงสิบนาที คุณใหญ่ก็โทรศัพท์มา นางปริมจึงเป็นผู้รับสาย สวัสดีค่ะ ยังไม่ทันที่จะพูดอะไรไป ฝ่ายโน้นก็พูดมาอย่างจำเสียงได้ แม่ปิมหรือ โป้งอยู่หรือเปล่า อยู่ค่ะ แต่ตอนนี้ขึ้นไปนอนพักค่ะ เพราะทำท่าจะเป็นไข้ เป็นมากี่วันแล้วล่ะ แม่ปริมให้ยากินหรือยัง น้ำเสียงที่ถามบอกความห่วงใย จนนางปริมอดนึกขอบคุณไม่ได้ ด้วยรู้ว่าทั้งคุณใหญ่และคุณหญิงชื่นหทัย เมตตาเอ็นดูรักใคร่ลูกสาวของหล่อนเป็นพิเศษ ดิฉันให้ทานแล้วค่ะ ตอบอย่างนอบน้อม พร้อมกับถาม คุณใหญ่มีอะไรจะใช้โป้งหรือเปล่าคะ หากยังไง ดิฉัน ไม่มีอะไรจะใช้หรอก นอกจากจะโทรมาบอกว่า คุณแม่ท่านคิดถึงเยโป้งของท่าน บ่นหาไม่เว้นแต่ละวัน หากพอจะมีเวลาว่าง ก็ให้ไปหาท่านบ้าง ไม่ต้องเกรงกลัวใครทั้งนั้น คุณใหญ่ชิงบอกขัดขึ้น ทั้งพูดเป็นปริศนา ราวกับอ่านความรู้สึกของนางปริมออก ช่วงนี้บังเอิญลูกค้าสั่งของเพิ่มค่ะ ทำกันแทบไม่ค่อยทัน โป้งต้องอยู่ช่วย ดิฉันว่าพองานเบาลงจะให้ไปกราบคุณหญิงกับคุณใหญ่ ลงไม่สบายอย่างนี้ แม่ปริมต้องให้โป้งพักผ่อนแล้วล่ะ ดีนะที่สอบเสร็จแล้ว ไม่อย่างนั้นก็จะยุ่งไปกันใหญ่ ช่วงที่โป้งใกล้สอบแล้ว หรือกำลังสอบ ดิฉันไม่ใช้ให้ทำอะไรหรอกค่ะ จัดแจงบอกให้เข้าใจ พอจะรู้ว่าคุณใหญ่พูดเหมือนจะตำหนิว่าหล่อนใช้งานปัญญามากเกินไป ถ้ากินยาแล้วยังไม่ค่อยยังชั่ว ฉันว่าแม่ปริมควรพาไปหาหมอ ตอนนี้ไข้หวัดใหญ่กำลังระบาด เดินออกไปกันเองก็คงลำบาก ฉันจะให้นายจรเอารถมารับ ขอบพระคุณค่ะ หากยังไงไปเรียกรถแท็กซี่ให้เข้ามารับก็ได้ค่ะ คงไม่ต้องรบกวน นางปริมกล่าวอย่างเกรงใจ ไม่รบกวนอะไรหรอก ตอนเย็นฉันจะโทรมาถามอีกทีว่าเป็นยังไงบ้าง ถ้ายังตัวร้อนอยู่และมีไข้ก็ต้องพาไปหาหมอ ทิ้งไว้เดี๋ยวจะเป็นอะไรมาก ซื้อยาตามร้านขายยากินไม่ได้หรอก ดีไม่ดีเดี๋ยวจะเป็นอะไรมากขึ้น ดิฉัน แม่ปริมไม่ต้องมาเกรงอกเกรงใจ เย็นฉันจะโทรมา คุณใหญ่ไม่ยอมให้แม่ปริมพูดอะไรต่อไป จัดแจงตัดบทก่อนที่จะวางหูลง นางปริมจึงได้แต่ทอดถอนใจ คุณหญิงท่านคงให้คุณใหญ่โทรมาเรื่องโป้งสิ นางปรางถามน้องสาว หลังจากที่วางหูแล้ว เดินกลับมานั่งยังที่เดิม ใช่ นี่พอรู้ว่ายายโป้งไม่ค่อยสบาย จัดแจงจะมารับไปหาหมอ ไอ้ที่ฉันบอกไปตามตรงก็เพราะเกรงคุณหญิงจะน้อยใจที่โป้งไม่ได้ไปเยี่ยมกลายไปหาท่าน ทั้งที่ท่านบ่นหา เราจะให้ห่างก็กลับยิ่งชิดเข้ามาอีก กลัวคงขับรถจะมารับจะเป็นคุณเล็กแทนในจรสิ นางปรางเดา นางปริมพยักหน้ารับ พลางถามพี่สาวเป็นการปรึกษาขอความเห็น หากเป็นอย่างนั้นเราจะทำยังไงดี จะไปทำยังไงได้ ถ้าคุณใหญ่มาเราก็ปล่อยโป้งไปได้ แต่ถ้าคุณเล็กมาคนเดียว ไม่พี่ก็ปริมต้องไปด้วย ใครจะได้มาพูดอะไรไม่ได้ ขอให้ในจรมากับคุณใหญ่เถิด จะได้ไม่มีปัญหาอะไรตามมา พี่ก็ภาวนาขอให้เป็นอย่างนั้น เพราะถ้าเป็นคุณเล็กมาคนเดียว พี่คิดว่าโป้งคงไม่ยอมไปแน่ ถึงจะมีพี่หรือปริมไปด้วยก็ตาม เอ หรือว่าเราจะชิงพาโป้งไปหาหมอเสียก่อน นางปริมถาม นางปรางนิ่ง ครุ่นคิดไปครู่หนึ่ง แล้วก็ส่ายหน้า อย่างไม่เห็นด้วย พี่ว่าไม่ดีกระมัง เดี๋ยวจะถูกมองไปอีกแง่หนึ่งว่าเรารังเกียจ ไม่ใช่เกรงใจที่ไม่ได้รับความช่วยเหลือ เพราะถึงอย่างไรทั้งคุณใหญ่คุณหญิงก็รักใคร่ห่วงใยโป้งด้วยความจริงใจเหมือนเป็นญาติ ไม่ใช่เพียงแค่คนรู้จักธรรมดา งั้นเดี๋ยวต้องดูโป้งด้วยว่าเป็นอะไรมากหรือเปล่า ถ้าไม่เป็นอะไรมากก็บอกให้คุณใหญ่ทราบว่าคงยังไม่ต้องไปหาหมอ ทานยาเสีย เดี๋ยวก็คงจะหาย ตอนนี้หลับหรือตื่นก็ไม่รู้ นางปรางเองก็ห่วงใยหลาน เดี๋ยวฉันจะย่องขึ้นไปดู แต่สงสัยว่าจะหลับ เพราะพอไล่ขึ้นไปนอนพักผ่อนก็ไปโดยดี ไม่อิดเอื้อน คงแย่เข้านะสิ ต่อจากนี้นางปริมก็ขึ้นไปดูปัญญา ซึ่งก็พบว่าเธอนอนห่มผ้านวมหลับอยู่ นางปริมเอื้อมมือไปค่อยๆแตะที่หน้าผากของลูกสาว เห็นว่าหน้าผากร้อนกว่าปกติ ก็คิดว่าหากอย่างไร วันนี้ก็คงต้องพาปัญญาไปหาหมอในตอนเย็น ถ้าตัวยังร้อนอยู่อย่างนี้ เมื่อรับประทานยาแล้วความร้อนยังไม่ลด ไม่ว่าคุณใหญ่จะโทรศัพท์มาสอบถามหรือไม่ก็ตาม พอนางปริมกลับลงมาข้างล่าง นางปรางก็รีบถาม โป้งเป็นยังไงบ้าง หลับหรือตื่น หลับจ้ะ ตัวยังร้อนอยู่เลย งั้นก็คงต้องไปหาหมอ ทิ้งเอาไว้ไม่ดี อาจจะเป็นไข้หวัดใหญ่ อย่างที่คุณใหญ่ท่านว่า ฉันก็ว่าอย่างนั้น เย็นนี้ไม่ว่าคุณใหญ่จะโทรมาถามหรือไม่ พอพี่อาจกลับมาก็คงต้องพาไปหาหมอ คลินิกอยู่ตรงสี่แยกก็มี เมื่อปายาตกลับมาจากเรียนกวดวิชา รู้ว่าพี่สาวไม่สบาย ก็รีบขึ้นไปดู นางปริมจึงเตือนว่า ป้างไม่ต้องเข้าไปใกล้พี่เขามาก ไข้ติดเข้าจะลำบาก เพราะเราใกล้จะเอนทรานอยู่แล้ว ครับ ปายาตรับคำ และคิดว่าจะไม่ทำให้ทุกคนต้องผิดหวังเรื่องการเอนทรานของเขา โดยเฉพาะผู้เป็นลุง ซึ่งอุตส่าห์ออกเงินให้เขาเรียนกวดวิชาด้วยเงินจำนวนไม่น้อย ด้วยความรักใคร่ในตัวปัญญา เหมือนเป็นลูกหลานคนหนึ่งของท่าน พอได้รับรายงานจากลูกสาวคนโตว่า ปัญญาไม่สบาย เป็นไข้ คุณหญิงชื่นหทัยก็เต็มไปด้วยความห่วงใย ดังนั้นท่านจึงได้บอกกับลูกสาวว่า แม่ว่าไม่ต้องรอจนถึงเย็นหรอก เดี๋ยวอีกสักสองชั่วโมงใหญ่ โทรไปถึง เดี๋ยวรอสักอีกสักสองชั่วโมง ใหญ่โทรไปถามแม่ปริมอีกครั้งก็ได้ว่าโป้งตื่นหรือยัง แล้วก็เป็นยังไงบ้าง หากยังไงก็พาไปหาหมอเสียแต่เนิ่นๆ ทิ้งเอาไว้ มัวใจเย็นเป็นอะไรไปมาก มันจะลำบาก ขณะนั้น แสนสวงออกไปข้างนอกกลับมา เมื่อเข้ามาในห้องนั้นก็ได้ยินคำพูดในตอนท้ายๆของคุณหญิงมารดา เขาจึงได้ถามว่า ใครเป็นอะไรหรือครับ ถึงจะได้พาไปหาหมอ จะมีใครเสียอีก เยโป้งนะสิ คุณหญิงตอบด้วยท่าทางห่วงใย ไม่สบายใจ หลังจากลูกชายเดินมาทรุดตัวลงนั่งเรียบร้อยแล้ว โป้งเป็นอะไรไปเหรอครับ ละล่ำละลักถามในทันที ความห่วงใยทำให้ลืมตัวขาดความสำรวม แต่กระนั้นคุณหญิงมารดาก็ไม่ได้สังเกต เนื่องจากท่านเองก็กำลังเป็นห่วงปัญญา จะมีก็แต่คุณใหญ่เท่านั้นที่เห็นความร้อนรน ห่วงใยของน้องชายที่มีต่อปัญญา คงจะเป็นไข้ แม่ให้ใหญ่โทรไปหาเพราะคิดถึง แม่ปริมบอกว่าขึ้นไปนอนพักเพราะปวดหัวตัวร้อน ปกติเท่าที่แม่รู้ เยโป้งไม่เคยนอนกลางวัน ถ้าไม่ช่วยแม่ถ้าแม่ทำงาน ก็ดูหนังสือเรียน อ่านหนังสือ และให้กินยากันหรือยังครับ แสนสวงถามอีก กินแล้ว ใครจะปล่อยปละละเลยลูกสาว หลานสาวมีอยู่คนเดียว ซ้ำกำลังสวยงาม น่ารัก คุณใหญ่ตอบเน้นเสียงในตอนท้าย ใหญ่เลยบอกแม่ปริมว่า แต่ถ้ากินยาแล้ว ตัวยังไม่เย็น ก็ควรจะพาไปหาหมอ ตอนนี้ไข้หวัดใหญ่กำลังระบาด ตอนเย็นจะโทรไปถามอาการ หากยังไงจะให้จอนขับรถพาไปหาหมอ แม่ใจร้อนเป็นห่วงโป้งเลยบอกใหญ่ว่าไม่ต้องรอจนถึงเย็นหรอก อีกสักสองชั่วโมงก็ลองโทรไปถามดู ประมุขของบ้านบุษราคำเสริม บอกถึงความห่วงใยในตัวปัญญา ซึ่งแสนสวงก็เห็นด้วย พร้อมทั้งรับอาสา จริงครับ ไม่ต้องรอจนถึงเย็นก็ได้ ผมจะขับรถไปให้เอง อย่าเลย เล็กพักผ่อนเถิด นายจรอยู่ว่างๆ พี่ให้นายจรขับไปก็ได้ คุณใหญ่แกล้งบอกปัด อยากรู้ว่าน้องชายจะพูดว่าอะไร พี่ใหญ่ให้นายจรขับรถไปให้ และนายจรจะรู้หรือเปล่าครับว่าหมอที่ไหนดีที่ไหนไม่ดี คลินิกหมอศิลาตรงสี่แยกนี่ก็ใช้ได้ ผู้เป็นพี่สาวพยายามกลั้นยิ้มและหัวเราะไว้จนสุดความสามารถ แต่ผมว่ายังไงน่าจะพาไปโรงพยาบาลดีกว่า แสนสวงแนะนำเพื่อเขาจะเป็นผู้ขับรถแทนนายจร น้องชายฉันนอกจากจะเป็นห่วงเป็นใยยายโป้งแล้ว สงสัยว่าจะได้หาโอกาสชี้แจงให้เข้าใจ เรื่องที่ตัวควงกับฮันนี่ให้ยายโป้งเห็นด้วยว่าเนื่องว่าสาเหตุเนื่องจากอะไร รู้สึกว่าจะกลัวลูกศิษย์โกรธเข้าใจผิดเสียจริงๆ ลงแบบนี้ใครรู้เข้า เขาก็เข้าใจทั้งนั้นว่าอาจารย์มีความรู้สึกอย่างไรกับลูกศิษย์คนนี้ อยากบอกนักว่ามันไม่งามที่อาจารย์ไปรักลูกศิษย์เข้า คุณใหญ่นินทาน้องชายอยู่ในใจ ยิ่งนานวันก็รู้ชัดยิ่งขึ้นว่าน้องชายมีความรู้สึกอย่างไรกับปัญญา เขาจึงได้ยืนยันอย่างแข็งขันว่าเขากับมาลาตีนั้นคงไม่มีวันที่จะไปด้วยกันได้ ขณะเดียวกันนี้ด้วยความรักห่วงใยปัญญา คุณหญิงชื่นหทัยจึงได้พาซื่อเห็นด้วยกับลูกชาย แม่ว่าหากยังไงพาโป้งไปโรงพยาบาลเสียเลยก็ดีนะใหญ่ เพราะเครื่องไม้เครื่องมือที่หมอจะตรวจให้ละเอียดย่อมดีกว่าคลินิกแน่ ถ้าเกิดเป็นไข้หวัดใหญ่ขึ้นมา ได้ให้หมอเช็คด้วยว่าเป็นมากเป็นน้อยแค่ไหน จะถึงกับต้องนอนพักโรงพยาบาลไหม ค่ะ แต่เรื่องนี้ยังไงก็ต้องปรึกษาแม่ปริมด้วย เรื่องนั้นแน่นอน ใหญ่บอกให้แม่ปริมรู้ก็แล้วกันว่าค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลโป้ง แม่จะเป็นผู้จัดการเอง ห้ามปฏิเสธ ยกเว้นเสียแต่จะไม่รักนับถือกัน คุณหญิงสั่งเสียลูกสาวในตอนท้าย เป็นการปิดการปฏิเสธของนางปริม ค่ะ คุณใหญ่รับคำ พลางปลายตามองไปยังน้องชาย ก็พบว่าเขานั่งยิ้มอยู่ อย่างพึงพอใจ เมื่อเห็นคุณหญิงมารดา รักใคร่ เอ็นดูปัญญาอย่างมากมาย นั่งอมยิ้ม คงสบายใจละสิว่าถ้าตัวรักยายโป้งแล้ว คงไม่มีอุปสรรคอะไรแน่นอน คุณใหญ่อดหมั่นไส้น้องชายไม่ได้ ดังนั้นจึงไล่ให้เขาไปเปลี่ยนเสื้อผ้า เล็ก ยังไม่ขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำอีกหรือ แสนสวงลุกขึ้นตามที่พี่สาวบอก แล้วขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อผ้า อาบน้ำชำระกาย หลังจากคิดว่าเมื่ออาบน้ำเสร็จแล้ว เขาจะได้เปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ได้สะดวกรวดเร็ว หากจะต้องขับรถให้พี่สาวแทนนายจร ด้วยความเป็นห่วงปัญญา นางปริมกับนางปรางจึงผลัดกันขึ้นไปดู ซึ่งก็ปรากฏว่าปัญญายังคงนอนซมอยู่เพราะพิษไข้ ตัวร้อนจัด ดังนั้นเมื่อนางปรางขึ้นไปดูหลานสาวครั้งหลัง เห็นปัญญายังตัวร้อนจัด ไข้ไม่ลด จึงลองเรียกน้องสาว พร้อมกับถามอย่างปรึกษา ปริม ขึ้นมาดูโป้งสิ ยังตัวร้อนจัด ไข้ไม่ลด เอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดตัวดีไหม นางปริมรีบตักน้ำใส่ขัน พร้อมด้วยผ้าขนหนูผืนเล็กขึ้นไปยังห้องลูกสาว จากนั้นก็เอาผ้าขนหนูชุบน้ำในขัน บิดให้หมาด แล้วก็เช็ดตามหน้า คอ แขน ให้ลูกสาว ปัญญารู้สึกตัว ลืมตาขึ้น พอเห็นมารดากับป้า ก็ฝืนยิ้มให้ เป็นยังไงบ้างลูก ปวดหัว แล้วก็รู้สึกหนักอึ้งเลยค่ะ หนาวไหมลูก ผู้เป็นป้าถามบ้าง หนาวค่ะ บอกตามตรง นางปริมเช็ดตัว แล้วก็รีบห่มผ้าให้ลูกสาว โป้งหิว อยากกินอะไรบ้างไหม ป้าจะไปเอามาให้ โป้งอยากดื่มน้ำค่ะ ปัญญาตอบ พลางขยับตัวลุกขึ้นนั่ง นางปรางเดินไปหยิบแก้วน้ำบนโต๊ะเขียนหนังสือให้หลานสาวดื่ม ขณะนั้นปายาตได้ถือโอกาสเข้ามาดูพี่สาว เป็นยังไงบ้างพี่โป้ง หนาว ปวดหัว หนักหัว ยุ่งไปหมด ป้างอยู่ห่างๆนะ เดี๋ยวจะติด จัดแจงบอกน้องชายให้อยู่ห่างๆเธอ ครับ สิ้นเสียงตอบของปายาต เสียงกริ่งโทรศัพท์ก็ดังขึ้น เขาจึงรีบรับอาสาวิ่งลงไปรับ ป้างลงไปรับเองครับ อีกครู่หนึ่ง ปายาตก็กลับขึ้นมารายงานมารดากับผู้เป็นป้า คุณใหญ่โทรมาครับ ขอพูดกับป้าหรือแม่ก็ได้ นางปริมพยักหน้ารับรู้ แม่ลงไปพูดกับคุณใหญ่เอง เห็นว่าจะโทรมาตอนเย็น คงเป็นห่วงโป้งเลยโทรมาก่อน นางปรางเดา ทำให้ปัญญามีสีหน้างุนงง จบบทที่เจ็ดสิบหก